ยินดีด้วยก็สู่เดียสักไกเลยวันนี้พิเศษมากก็คือวันคริสต์มาส
เฮ้ยปีนี้มาหามาไวเลยเว้ยเฮ้ยใช่เปล่าวะ
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ปี 2567หรือพุทธศักราช2นะ2506 2024นะครับผม
โอเค ตอนนี้ใครที่เข้าออฟฟิศเราก็ขอบอกเลยครับว่า ใครที่เข้าออฟฟิศเรา มีของขวัญแจกก็คือ เงินรางวัลก็คือ iPhone 14 iPhone 14 ก็มี ใครใครที่เข้ามาที่ออฟฟิศผมก็มีอาหารงานเลี้ยงกินฟรีทั้งออฟฟิศเลย
ถ้าใครอยากได้ก็โหวตก่อนครับว่า บริษัท Teerasak Thailand ก่อตั้งขึ้นปีใดหนึ่งปีสองพันหกสิบห้าสองปีสองพันหกสิบสี่ใครโหวตมาแล้วก็โหวตให้ถูกต้องนะครับ ใครโหวตที่อันดับเยอะที่สุดก็จะได้แจกของรางวัลคือไอโฟนสิบห้ากับกีฬาที่ออฟฟิศซีนะครับทุกคน
วันนี้เราได้รวบรวมคลิปมากมายในปีที่ผ่านมาครับก็ขอบคุณนะครับทีศักดิ์ขอบคุณช่องเดียศักดิ์แลที่ดูพวกเรามานานตลอดทั้งปีนะครับ เดี๋ยวมีคลิปละครนะครับชื่อละครชื่อว่ารถเมล์ทำลายล้างโลกนะครับผมละครเนี้ยผมสร้างเองขึ้นมานะครับนั้นก็ไปดูดีกว่าว่าจะเป็นไงไปชมกันเลยทำไมมึงไม่ทำตามที่ฉันทำฮะ
เอิมผมขอโทษครับ คุณคุณคุณเซียเดี๋ยวผมตามครับ
นี่ฉันให้แกไปปลอมตัวเป็นเด็กอาชีวะยุคอาชีวะให้ได้เลยไปเป็นเด็กช่างที่มาตีพวกมันให้ได้เลย
โอเคครับโอเคครับเสียคอเสียตอนนี้ผมเดี๋ยวผมจะจัดการพวกมันเองครับผม
เฮ้ย ไอ้นกบ้า นี่มือไปเรียนมาจากไหนวะ
ก็ไอ้เหี้ยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยมายิงกูอะมายิงกูมาต่อต่อหน้ากูอะเนี่ยมายิงกูต่อหน้าต่อตากูเนี่ยเนี่ยไม่เล่นเหรอเล่นเล่น
แล้วมึงไปทำอะไรมานะฮะ เด็กช่างก็เยอะ เด็กก็เรียนก็เยอะ เด็กช่างถาคนก็เยอะเนี่ย แล้วไปยิงพวกมันทำไม
คุณครับข้างหน้ามีเด็กช่างอยู่ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอินเว้ยอินเว้ย
เอ็ดเว้ย
ชนเว้ย
ไอสัตว์เนี่ยมันหนีไม่ได้เลยอะเอาล่ะ เอาไงดีอะอันนี้ว่าเอาไง
แกก็จัดการปาดหน้ามัน
เฮ้ย
ผมขอโทษครับ คุณเสีย ผมจะกำไม่ได้จริงมันผมหนีมาได้
งั้นมึงก็ต้องไปตามล่าพรุ่งนี้พาฉันไปที่ท่าเรือ
และให้ผมไปท่าเรือและเอารถเลยไปนะครับหัวหน้า
รถเมล์
เป็นเก่งมากครับโอ้โหให้ใครเล่นก่อนแล้วใครไปเสียล่ะครับทุกคน
จะบอกเลยว่า ปีใหม่เนี้ยขอให้ทุกคนมีความสุขก็ขออวยพรก่อนครับ ขอบคุณทุกคนชมทุกท่านครับ ที่ติดตามช่อง Teerasak Thailand มาตลอดทั้งปี ตั้งแต่ปี 64 ตั้งแต่ถึงปีนี้โอ้ตอนเราๆมาได้สองปีแล้วครับ ท่านผู้ชมที่ท่านใดที่ติดตามรีสัทแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็จะได้ให้คลิปใหม่นะครับผมงั้นก็งั้นก็จบไลฟ์แค่นี้ก่อนครับงั้นก็ขอบคุณมากนะที่ตัดไทยแลนด์ขอบคุณช่อง Teerasak Thailand ที่มาดูตลอดนะครับ ยังไงอะถ้าต่อไปขอให้ขอให้ขับขับขี่ที่ไหนเดินทางปลอดภัยขอขับขี่ที่ไหนมีวินัยการจอดกันด้วยนะครับทุกคน
แล้วก็ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับเฮ้ยคริสต์มาส